กล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเอา Lexus NX 300h นะครับมาอู่พี่เฉินนะครับก็คืออู่ Gator 918 อันนี้ผมเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบที่ 2 รอบแรกผมทำการ Set Zero ไป แต่ทีนี้จะมาบอกว่า Set Zero ของผมเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งโดยปกติถ้าทำพวก BM ที่ผมเคยใช้มา Set Zero ก็เยอะๆเลยก็เป็นแสนนะครับแล้วแต่มันจะเสียมันจะอะไรตัวนี้ Lexus เครื่องมันค่อนข้างจะทนเนาะตอนนี้พี่เฉินบอกมันวิ่งได้นานนะครับมันวิ่งได้หลายแสนโลเอามาทำตอนนี้ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบหนึ่งเป็น 140,000 กิโลแต่ผมเอามาเข้าเนี่ยตอน 129,660 กิโลเมตรก็คือ clean หมดเลย ระยะ 130,000 กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกไส้กรองเนี่ยจำนวน 1.5 หน่วยละ 975 นะครับทั้งหมดเป็นเงิน 1,462 บาท.50 นะครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 1 แกลลอน 2,280 บาทก็ประมาณ 3,000 หน่อยๆก็ได้แล้วนะน้ำมันเครื่องกับไส้กรองนะครับไส้กรอง 1 ชุด 250 บาทประเก็นน็อตอ่างถ่ายน้ำมันเครื่อง 2 ชิ้นนะครับ80 บาทอันละ40แต่ละอันนี่ผมค่อนข้างช็อกนะน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ700กว่าบาทนะครับถ้าเป็น BM นี่โหยครึ่งหมื่นนะครับตัวนี้คือน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็มีผลต่อการขับขี่นะพี่เนาะ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเฟืองท้ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช้ประมาณ2 ลิตร
2 ลิตรก็
ก็แกลลอนหนึ่งมัน1,430 บาท
1,430
ก็ตัดเป็นลิตรให้
คือ 1,400 อ่ะคือแกลลอนหนึ่งครับคุณผู้ชมแต่ช่างบอกว่าแบ่งให้2 ลิตรสุดยอดครับแสดงว่าสบายกระเป๋าแน่ๆครับสบายกระเป๋าแน่ๆประเก็นน็อตอ่างถ่ายนะครับอีก2ตัว80 บาทน้ำมันเบรกนะครับนี่ผมเช็คตัวเบรกนะครับพี่เขาก็จะถอดล้อออกมานะครับแล้วก็ถอดเบรกออกมาเช็ดผ้าเบรกนะครับเช็คตัวเบรกช็อคอัพอะไรพวกนี้นะครับระบบช่วงล่างว่ามันปกติดีไหมผมก็เปลี่ยนแค่น้ำมันเบรก1ขวด180ทุกครั้งที่เรามาเช็คระยะหมื่นกิโลพี่เขาก็จะเช็คเบรกให้ เบรกอะไรพวกนี้กรองแอร์เนี่ยก็ใช้กรองแอร์แบบดีๆไปเลยนะครับไม่ใช่กรองแอร์ผ้าเหมือนเดิมก็จะเป็น480 บาทนะครับเก่านะครับเป็นกรองธรรมดา
ลูกนี้ประมาณ7-80 บาท
7-80 บาทอันนี้เท่าไหร่ครับช่าง
นี่480
เป็นคาร์บอนนะครับมันจะกรองฝุ่น PM พวกนี้ได้กรองกลิ่น
เบิกห้างลูกหนึ่งประมาณ 4,000
4,000 โอ้โหจาระบีหล่อลื่นเบรก105 บาทลูกหมากกันโคลงลูกหมากกันโคลงเนี่ยตอนที่ทำยังไม่มีอะไรสั่งเอาไว้ก่อนแล้วก็พี่เฉินแกก็สั่งมาให้นะครับแล้วผมก็เอามาทำวันหลังแป๊บเดียวยิงน็อตด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้านหน้าด้านหลังลูกหมากกันโคลงด้านหน้า2ชิ้นเนี่ยชิ้นละ 2,610 บาทนะรวมเป็น 5,220 ด้านหลังเนี่ย2ชิ้นก็รวมเป็น 4,780 ทั้งหมดเนี่ย 17,126.50 บาทนี่คือการ set zero ของผมทั้งหมดนะครับ
ลูกหมากกันโคลงหลัง
ลูกหมากกันโคลงนะครับก็ ต้องเปลี่ยนคู่นะพี่เนาะเพราะเซ็ตใหม่หมดประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ น่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทประมาณ 5,000 นะครับยังไม่รวมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดในประมาณ 101,000 102,000 เนี่ยเพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่แกบอกว่าใช้ไปก่อนจนมันขึ้นเตือนว่ามันเสียมันอะไรก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ ดูครับ ยังไม่มีรอยถอดนะครับช่างบอกก็คือแบตยังเป็นลูกเดิมอยู่ ก็ เดี๋ยวต้องรอพังอะครับ แล้วก็แบตอีกลูกหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้แล้วก็ยังสภาพดีอยู่แกก็ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แกวัดให้นะครับยังใช้ได้อีกนานเลยนี่ครับแบตจะอยู่นี้
อันนี้น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนี่เป็นพูม่า
อ๋อเปลี่ยนมาแล้ว
ใช่
ครับ
ก็เช็คปกติ ว่า
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนหมดเลยครับ
ไม่ได้เป็น
เปลี่ยนทีละลูกก็ได้
ใช่นี่ประมาณ3-4 พัน
3-4 พัน แล้วก็ยางเนี่ยผมเช็คแล้วเป็น Michelin Primacy SUV นะครับวิ่งได้ประมาณ 20,000 กว่ากิโลอ่ะวิ่งได้ตอนนี้วิ่งไป 10,000 ละ แล้วก็เช็ครอบคันนะครับระบบนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำการ reset ตัวซอฟต์แวร์เครื่องใหม่หมดเลยก็จะมีเครื่องตัว reset มาให้นะครับก็ reset ใหม่หมดแก้โค้ด error อะไรพวกนี้นะครับอย่างแอร์เนี่ยมัน error อยู่ช่วงหนึ่งคือแอร์ฝั่งขวามือด้านคนขับมันจะ error คือมัน error ยังไงคือเวลาเราปรับมันจะมีปุ่มปรับให้แอร์มันออกด้านบนด้านกลางด้านล่างใช่ไหมพอเราปรับด้านกลางแม่งออกด้านบนอย่างเงี้ยปรับด้านกลางแม่งออกด้านล่างปรับด้านล่างออกด้านกลางอะไรเงี้ยบางทีมันค้างนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยช่องแอร์ด้านฝั่งคนขับอ่ะสองช่องอ่ะมันจะออกลมร้อนตลอดนะครับต่อให้อุณหภูมิที่มันวัดมาจากข้างนอกรถเนี่ยประมาณสัก27ผมปรับ24 23เนี่ยมันจะร้อนหรือว่าฤดูหนาวที่ผ่านมาผมเอาไปอุบลราชธานีมาเนี่ยด้านนอกเนี่ยรถมันจับได้ประมาณ20องศาใช่ไหมผมปรับด้านใน18ก็ยังร้อนอยู่เลยนะครับคือมันจะค้างอะไรพวกนี้แกก็แก้โค้ดแก้อะไรพวกนี้ให้หมดเลย นะครับแล้วก็เช็คแบตเตอรี่ไฮบริดด้านในแบตรถผมยังไม่โดนเปลี่ยนมาก็คือยังเป็นแบตเดิมๆจากรถอยู่ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมด Set Zero ที่ออกมาก็คือ 17,126.50 บาทก็คือเปลี่ยนพวกกันโคลงหน้าหลังจระบีเบรกประเก็นน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเกียร์เปลี่ยนหมดนะครับคิดดูว่าราคาประมาณเนี้ยถูกไหมสำหรับฟุกว่าถูกไหมขนาดฟุกขับยาริสอ่ะฟุกยังบอกถูกอ่ะผมก็ว่าถูกมากนะไม่ได้ว่าถูกหรอกเขาเรียกว่ามันแบบสบายกระเป๋าอ่ะรู้สึกสบายใจยังไงก็ไม่รู้นะฮะถ้ารถยุโรปนี่ต้องเตรียมไว้อะแสนขึ้นอ่ะ150,000ไม่น่าพอประมาณแสนอ่ะแสนกว่าๆนะครับประมาณนี้นี่ก็คือการ set zero ของผมแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะของผมมันเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรมาแล้วแล้วก็พวกทะเบียนข้างหน้าครับตรงกระจังอ่ะมันหลวมพี่เฉินแกก็ขันอะไรให้หมดคือแกเช็คให้ทั้งคันนะฮะว่าระบบมันยังโอเคไหมช่วงล่างพวกนี้ใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมงครับในการทำทั้งหมดผมก็นั่งรอก็นั่งถ่ายไปเรื่อยๆนะครับระบบไดรถระบบเบรกอะไรเงี้ยแล้วแกก็บอกว่าเครื่องนี้มันวิ่งได้อีกนานครับมันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างทนเนาะเครื่องโตโยต้าก็ประมาณนี้แหละแล้วปัญหาอย่างหนึ่งที่รถยุโรปเจอก็คือหลังคามันจะรั่วไอ้ตรงเพดานอะเพดานที่มันใช้ผ้าหรือใช้อะไรหุ้มเนี่ยมันจะรั่วลงมาครับแต่ของ Lexus เนี่ยเท่าที่ผมถามแกมาแกยังไม่เจอที่ผ้าหลังคาจะรั่วลงมาซึ่งมันคืองานประกอบความพิถีพิถันคุณภาพอะไรพวกนี้ Lexus ก็ยังไม่เจอที่มันจะรั่วลงมานะครับด้านหลังอะไรพวกนี้เราก็ต้องเช็คดูครับไอ้นี่ก็คือการ set zero ของ Lexus NX 300h นะครับของผมเนี่ยเป็นตัวนอกมันจะมีบางอะไหล่นะครับที่ไม่ได้เหมือนตัวไทยอย่างเช่นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาถ่ายดูนี่พวกพี่เขากำลังเปลี่ยนถ่ายทำเช็ดกองอะไรให้ผมนะฮะสุดยอดเลย นี่ ตัวนี้ถ้าไปเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัว F Sport นะครับ ตัวไทยมันจะไม่มีพวกระบบเรดาร์เนาะ ตัวนี้มันจะเป็นโลโก้ที่มันเป็นของเทียบอะมันจะไม่สามารถทำให้เรดาร์ข้างในยิงทะลุโลโก้ออกมา ผมก็ต้องสั่งตัวนี้ใหม่ ของแท้ศูนย์เนี่ยประมาณ 40,000นะฮะ ผมก็ดิ้นตีลังกาไว้สักพักหนึ่งช็อก แพงอะไรขนาดนั้น ก็ของแท้ Lexus อะนะ แต่ทีนี้เราก็สั่งจากประเทศญี่ปุ่นที่เขาใช้แล้ว แต่ว่าสภาพยังแบบดีมากๆ ประมาณ 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอตาตรงนี้นะครับ เป็นของที่ให้เรดาร์ด้านในเนี่ยมันยิงทะลุออกมา จะใช้ระบบพวก cruise control ผสมเรดาร์ที่มันเป็นเรดาร์เบรกให้อัตโนมัติอะไรพวกเนี้ยผมก็สั่งมาละ 4,000 ก็ถ้าใครเป็นตัวนอกตัวนำเข้าที่มันเป็นรถเกรย์ครับ เวลาคุณเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นพวก F Sport อะไรพวกเนี้ยคุณก็ต้องดูด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะได้โลโก้ที่มันเป็นของเทียบมา ซึ่งต้องแกะจากกระจังเดิมมาใส่นะครับ ไม่งั้นเรดาร์มันสแกนไม่ผ่านนะครับ ผมเจอปัญหานี้มา แล้วมันก็จะขึ้นตัว P เรดาร์มันไม่พร้อมทำงานด้านในจอนะครับ ประมาณนี้ ผมสรุปให้เลยนะ ผมประทับใจมากเลยกับการ Set Zero ผมไม่คิดว่า Set Zero ประมาณ 17,000อะจริงๆ ถ้ามันมีแบตมีอะไรที่มันเสื่อมคุณอาจจะต้องเปลี่ยนเนาะแบตก็หลายพันบาท คุณอาจจะหมดไปประมาณ 20,000เงี้ยแต่มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบนี่คือ Set Zero อะคือแบบทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะของผมก็ประมาณนี้ แล้วก็แบตชุดใหญ่เดี๋ยวรออีกประมาณนึงอะขับไปให้มันเตือนนะครับ เราก็จะไปเปลี่ยนแบตชุดใหญ่ประมาณแสนหน่อยๆประมาณนี้ แต่มันมีหลายวิธี แต่ผมน่าจะเปลี่ยนแหละเขาทำอะไรก็ทำให้หมดนะฮะประมาณนี้ที่คุณต้องรู้ก็คือถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปคุณมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พี่เท่าไหร่นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพวกเนี้ยครับประมาณ 3,000 หน่อยๆเนาะ แล้วแต่รุ่นนะครับของผมก็น่าประมาณ 2,200 บวก 1,400 3,500 3,600 ประมาณเนี้ยฮะ BM ก็ประมาณเนี้ยรถยุโรปก็ประมาณพอๆกันนะฮะถ้าเป็น Porsche ก็หมื่นเบนซ์ก็หมื่นถ้าเข้าศูนย์นี่ก็พอๆกันถ้าเข้าอู่นอกนะฮะถ้าเข้า Lexus นี่ประมาณเท่าไหร่พี่เป็นหมื่นเหมือนกันนะฮะถ้าเข้า Lexus เข้าที่เกเทอร์ดีกว่าครับก็ทุกหมื่นกิโลก็เช็คแล้วน้ำมันเกียร์ทุกกี่หมื่นพี่40,000โลนะครับเราต้องมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รอบนึงน้ำมันเกียร์เนี่ย1,450บวกประเก็นน็อตถ่ายอ่างอีก80 บาทบวกค่าแรงเลยผมว่าไม่น่าเกิน 2,000 อะไรเงี้ยถูกมากลูกหมากกันโคลงนี่มันวิ่งได้เป็นแสนโลไหมครับพี่
ลูกหมากันโครงอ่ะ
ครับที่มันขาดตอนนั้นที่ผมเปลี่ยนอะวิ่งได้เป็นแสนโลปะ
ตัวนี้อยู่
พี่เฉินครับ
การใช้งาน
นี่ครับพี่เฉินมาละ ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนกี่โลครับพี่เฉิน
ขึ้นอยู่การใช้งานครับ
ส่วนมากแสนถึงไหม
อาจจะไม่ถึงขึ้นอยู่กับถนนที่เราขับ ถ้าถนนขรุขระมากมันก็จะแตกไว
น้ำมันเบรกนี่กี่โลเปลี่ยนพี่
40,000ครับ
คือ 40,000 หมดน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรก 40,000 กิโลหมดอันนี้พี่เฉินแนะนำนะครับแต่ถ้าศูนย์เขาจะบอก lifetime ปะ เหมือนกัน 40,000 กิโลเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ยมันไม่เกิน 2,000 นะพี่ 1,450 บวกประเก็นอ่างเนี่ยรวมค่าแรงก็ไม่เกิน 2,000 โอ้โหถูกมากเลยครับขอบคุณอู่พี่เฉินด้วยครับผมอย่าลืมแวะมาเกตเทอร์นะครับนี่คือการ Set Zero ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ไปละ สวัสดีครับ